สวัสดีครับ พี่น้องคนรักพระเครื่องทั่วไทยนะครับ มาพบกันนะครับกับวันนี้วันศุกร์นะครับ EP นี้นะครับ องค์ละ 300 ครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทาง ชอบองค์ไหนทักทายกันมาได้เลยครับผม มาเริ่มมา องค์เดี๋ยวเราไปรับชมองค์ที่ 1 กันดีกว่านะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ตามขึ้นอยู่เลยนะครับ <clears throat> เอาองค์ที่ 1 นะครับ เอานี่เลยหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับ มีแร่นะครับ นี่โคตรคลาสสิกเลยนะครับ แร่เหล็กน้ำพีนะครับ องค์นี้องค์ที่ 1 นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 2 นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ นี่นะครับ ปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 2 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 3 นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อสุขนะครับ ไม่รู้ว่าออกปีไหนนะครับ หล่อโบราณนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ น่าจะทันหลวงพ่อยุคปลายๆหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ หรือว่าย้อนยุคปี 2500 ปี 15 อะไรแบบนี้นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 4 นะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จตีระฆังนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเนื้อ นี่นะครับ ผมเอา 300 พอเนื้อแบบนี้นะครับ นี่ เนื้อมีมวลสารอย่างนี้นะครับ ไม่รู้ออกที่ไหนนะครับ นี่นะครับ สมเด็จนะครับ นี่นะครับกำลังตีระฆังนะครับสุดคลาสสิกเลยนะครับ นี่นะครับ เนื้อเก่าเลยนะครับ เนื้อเก่ามากๆนะครับ นี่นะครับ เนื้อมีมวลสารนะครับ นี่นะครับ คราบแป้งนะครับคราบไข่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 4 นะครับ สมเด็จตีระฆังนะครับ นี่ หายากพิมพ์หายากนี่องค์นี้องค์ที่ 4 ครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 5 นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดปี 05 นะครับ ด้านหลังตอกอ๋อออกวัดคอกหมูนะครับ นี่ตอกโค้ดหมูนะครับ พิเศษนะครับ หลายโค้ดเลยนะครับ 2 4 6 8 9 โค้ดนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 5 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 6 นะครับ เป็นพระกุนะครับลีลาเนื้อชินเงินนะครับ นี่นะครับ พระกุนะครับ พระลีลาเนื้อชินเงินนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 6 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 7 นะครับ เป็นพระกิ่งนะครับวัดสุทัศน์นะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 7 นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 8 นะครับ เป็นนางพญานะครับ พิมพ์อกงูเล็กนะครับ นี่เม็ดดูเนื้อหดแร่นะครับลอยเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ องค์นี้องค์ที่ 8 นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่9นะครับ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับผมนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่9นะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับ มีส่างเงินขึ้นนะครับ มีส่างเงินขึ้นให้เห็นนะครับ นี่นะครับ นี่ส่องแล้วมีส่างเงินขึ้นนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่9ครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่10นะครับ เป็นพระสังกัจจายหลวงพ่อเดิมนะครับ เนื้อโลหะผสมเช่นกันนะครับ นี่สังกัจจายหลวงพ่อเดิมนะครับ องค์นี้องค์ที่10นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่11นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ เนื้อแบบยังไงเขาเรียกว่ากรุก่อนตามกาลเวลานะครับ แต่เนื้อปึกเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่11นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่12นะครับ เป็นแผ่นปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่ออกปี12นะครับ เสา5นะครับ องค์นี้องค์ที่12องค์ต่อไปครับ องค์ที่13นะครับ เป็นพระผงแม่ชีบุญเรือนนะครับ นี่ พระผงแม่ชีนะครับ องค์นี้องค์ที่13นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่14นะครับ ปิดตาพังพระการนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่พระปิดตาพังพระการเนื้อทองแดงครับ องค์นี้องค์ที่14องค์ต่อไปครับ องค์ที่15นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้องค์ที่15นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่16นะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่นะครับ เนื้อผงนะครับ ลงรักนะครับ องค์นี้องค์ที่16ครับผม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่17นะครับ เอาเป็นหลวงพ่อปานขี่เม่นละกันนะครับ นี่มีลงรักให้เห็นแผ่วๆนะครับ ปิดทองนะครับ โคตรคลาสสิกเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่17นะครับ หลวงพ่อปานครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่18นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี2524นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ2524พิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้เม็ดอะไรติดตรงแขนหลวงพ่อดูกันอ๋อ เป็นพวกแบบเนื้อว่านเปลือกหอยอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เขาผสมปนกันไปนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ องค์นี้องค์ที่18องค์ต่อไปครับ องค์ที่19นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมออกวัดหนองหลวงพิมพ์ฐานเตี้ยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่19นะครับ นี่รอยจานนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่20นะครับ เอานี่ดีกว่าสมเด็จวัดเกตนะครับ 1 2 3 4 5 6 ชั้นนะครับ 6 ชั้นนะครับ นี่องค์นี้แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ องค์นี้องค์ที่20นะครับ องค์ละ300 บาทนะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่21นะครับ เป็นพระผงปากน้ำนะครับ นี่นะครับ เคลือบแลกเกอร์เดิมๆนะครับ องค์นี้องค์ที่21 องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่22นะครับ เป็นพระกุนะครับ นี่นะครับ สายเหนือนะครับ เนื้อดินนะครับ พระกุสายเหนือ องค์นี้องค์ที่22 องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่23นะครับ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับ นี่กำแพงเพชรกำแพงเพชร องค์นี้องค์ที่23 องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่24นะครับ เป็นพระชัยวัฒน์นะครับ หรือว่าพระกิ่งไม่มั่นใจนะครับ นั่งบัวรอบนะครับ นี่นะครับ น่าจะออกสไตล์พระชัยวัฒน์นะครับ นี่นะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่24 องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่25นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดปั๊มนะครับ หน้าทองนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ ลมดำนะครับ ผิวพรรณผิวพระจะเปิดนิดนึงนะครับ องค์นี้องค์ที่25นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่26นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินปั๊มปี15นะครับ คอแอลนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเงินปั๊มปี15พิมพ์คอแอลนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่26องค์ต่อไปครับ องค์ที่27นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ ลงรักนะครับ ลงรักปิดทองนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่27นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่28นะครับ เป็นรูปถ่ายหลวงปู่สุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่รูปถ่ายซีเปียนะครับ นี่นะครับ พิมพ์2หน้านะครับ องค์นี้องค์ที่28องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่29นะครับ เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ไม่มีกระหนกข้างเนื้อสีดำนะครับ นี่นะครับ รอยตัดนะครับ นี่นะครับ เดิมๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่29องค์ต่อไปครับ องค์ที่30นะครับ เป็นเหรียญพ่อเดิมแจกแม่ครัวเนื้ออัปปาก้านะครับ นี่นะครับ เหรียญแจกแม่ครัวหลวงพ่อเดิมเนื้ออัปปาก้าหลังยันนะครับ องค์นี้องค์ที่30องค์ต่อไปครับ องค์ที่31นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม นี่เนื้อเก่าๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่31นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่32นะครับ เป็นพระกุนะครับ นางจุฬามณีนะครับ หลังฤาษีจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เนื้อดินนะครับ นางจุฬามณีหลังฤาษีนะครับ องค์นี้องค์ที่32องค์ต่อไปครับ องค์ที่33นะครับ นี่นะครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพรหมนะครับ วัดช่องแคนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ ก้นระฆังนะครับ ผิวพรรณจะเปิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ สภาพผ่านการใช้มานะครับ องค์นี้องค์ที่33องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่34นะครับ จะเป็นพระปิดตาเนื้อโลหะผสมไม่ทราบที่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่34แล้วนะครับ ชอบองค์ไหนทักทายโทรมาคุยกันได้นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่35เป็นเหรียญปู่ทวดกระไหลทองกรรมการนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทอง นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่35นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่36นะครับ นี่เป็นเหรียญอัปปาก้านะครับ เหรียญอัปปาก้านะครับ นี่นะครับ เหรียญร5นะครับ เหรียญอัปปาก้า นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ องค์นี้องค์ที่36องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่37นะครับ เป็นนางพญานะครับ พิมพ์เทวดานะครับ เนื้อออกโซนสีดำนะครับดำออกดำน้ำตาลหน่อยๆนะครับ องค์นี้องค์ที่37นะครับ นี่สวยมาก องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่38จะเป็นเหรียญหล่อเก่าไม่รู้ที่ครับผม นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่38นะครับ เหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่ องค์ต่อไปครับ องค์ที่39นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ นี่นะครับ นี่เหมือนหน้าแก้มหลวงพ่อ อ๋อ นี่เหมือนมีเม็ดนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่39ครับผม นี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่40นะครับ นี่นะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีนะครับ เนื้อแตกลายงาสวยๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่40นะครับ องค์ละ300บาทนะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบองค์ไหนโทรมาทักทายกันมาเลยครับผม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่41นะครับ เป็นพระกิ่งเนื้อเมฆพัดนะครับ นี่นะครับ เป็นพระกิ่งเนื้อเมฆพัดนะครับ องค์นี้องค์ที่41นะครับ นี่ก้นมีจานนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่42นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อชินตะกั่วหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับ นี่หลังโอ้โหจานหลวงพ่อ องค์นี้องค์ที่42องค์ต่อไปครับ องค์ที่43นะครับ เอาเป็นนางพญาพิมพ์เข้าตรงมั่งครับ นี่สวยๆเลยนะครับ นางพญาพิมพ์เข้าตรงนะครับ องค์นี้องค์ที่43นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 44 นะครับ เป็นงบน้ำอ้อยเนื้อชินนะครับ นี่ เป็นงบน้ำอ้อยเนื้อชินนะครับ องค์นี้องค์ที่ 44 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 45 นะครับ นี่นะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ แตกลายงาสวยๆอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้องค์ที่ 45 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 46 นะครับ เป็นพระลีลานะครับ เนื้อโลหะผสมหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 46 องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 47 นะครับ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 47 ครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 48 นะครับ เป็นพระกุหูยาเนื้อชินเงินนะครับ นี่นะครับ กุหูยาลพบุรีเนื้อชินเงินนะครับ องค์นี้องค์ที่ 48 นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 49 นะครับ นี่นะครับ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ ไม่รู้ที่นะครับ นี่นะครับ หลวงปู่จีนหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ องค์นี้องค์ที่ 49 องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 50 นะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงปู่สุขเนื้อทองแดงนะครับ พิมพ์รัศมีหรือว่าประภามณฑลนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 50 นะครับ องค์ละ 300 บาทนะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 51 นะครับ นี่ดีกว่าหลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับ วัดพระโคะนะครับ นี่กรรมการนะครับ องค์นี้องค์ที่ 51 นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 52 นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทรัพย์วัดปากแรดจังหวัดพิษณุโลกนะครับ นี่นะครับ นั่งบัวสองชั้นนะครับ ก้นอุนะครับ องค์นี้องค์ที่ 52 องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 53 นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ นี่นะครับ ปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับ องค์นี้องค์ที่ 53 นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 54 แล้วนะครับ เป็นสมเด็จปกโพวัดระฆังนะครับ นี่ เนื้อจัดๆเลยนะครับ มวลสารแน่นๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 54 นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 55 นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 55 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่56นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญแฉกนะครับ เนื้ออัปปาก้าหลวงพ่อเดิมลงยานะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญแฉกอัปปาก้านะครับ หลวงพ่อเดิมลงยา องค์นี้องค์ที่56องค์ต่อไปครับ องค์ที่57นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ นี่นะครับ ไม่ทราบที่นะครับ เหรียญหล่อหลวงปู่หลวงพ่ออะไรนะหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขาหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่57องค์ต่อไปครับ องค์ที่58นะครับ นี่นะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ5ชายนะครับ นี่นะครับแร่เหล็กน้ำพีนะครับ องค์นี้องค์ที่58นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่59นะครับ เป็นรูป หลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับนี่ปั๊มรุ่นแรกหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับ องค์นี้องค์ที่59ครับผมนี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่60นะครับ นี่นะครับ เป็นพระกุนะครับ เนื้อชินนะครับ เนื้อชินเงินนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่60นะครับ ใครดูใครชอบจัดไปเลยนะครับ นี่นะครับ ระเบิดหน่อยๆนะครับ นี่นะครับ ช่องทางการติดต่อผมเหมือนเดิมนะครับ 0966614848 ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามไว้เลยครับ องค์ที่61นะครับ เป็นนางพญาพิมพ์สังคตินะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่61นะครับ นางพญาพิมพ์สังคตินะครับคาบกุนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ากรุน้ำนะครับ แบบนี้นะครับเขาเรียกว่ากรุน้ำดูนะครับ นี่นะครับ นางพญาพิมพ์สังคตินะครับ องค์นี้องค์ที่61องค์ต่อไปครับ องค์ที่62นะครับ เป็นนี่นะครับ เป็นปกนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับ นี่นะครับ เนื้อสำริดกับเงินเลยนะครับ นี่ ปกหลวงปู่สุขนะครับ นี่นะครับสำริดนะครับสำริดกับเงินแล้วนะครับ นี่นะครับ มีส่วนเป็นโลหะนะครับ เหมือนส่วนผสม กลายเป็นสำริดแล้วครับ การเวลามันเก่านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่62นะครับ พระนาคปกหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่า องค์ต่อไปครับ องค์ที่63นะครับ เป็นสมเด็จนะครับ บางขุนพรหมนะครับ พิมพ์สังคติมีหูกรุเก่านะครับ กุเก่านะครับ นี่นะครับ สังคติมีหูนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่63นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่64นะครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่64นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่65นะครับ นี่เช่นกันนะครับ เป็นพิมพ์ หลวงปู่ศุขนะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าน่าจะออกวัดส้มเสี้ยวนะ พวกพิมพ์แปลกๆแบบนี้นะครับ องค์นี้องค์ที่ 65 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 66 นะครับ เป็นพระเชตุพนเนื้อชินเงินนะครับ พิมพ์ฐานสูงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 66 ครับผม องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 67 นะครับ เป็นนางพญานะครับ พิมพ์อกนูนเล็กเช่นกันนะครับ นี่นะครับ สภาพนะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ เพราะว่าพระขึ้นจากกุนะครับ ไม่รู้ว่าไม่แน่นอนตรงไหนสวยไม่สวยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 67 องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 68 นะครับ เป็นเหรียญพ่อเดิม 2482 นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่สภาพผ่านการใช้มานะครับ องค์นี้องค์ที่ 68 องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 69 นะครับ เป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ นี่นะครับ เนื้อสีอิฐนะครับ สวยๆนะครับ นี่นะครับ มวลสารแน่นเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่ 69 นะครับ นี่นะครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ องค์สุดท้ายของ EP นี้นะครับ องค์ที่ 70 นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ สภาพกรุก่อนมาเลยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 70 แล้วนะครับ นี่ องค์สุดท้ายนะครับ ดูมวลสารนะครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ อย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มานะครับ 0966614848 นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ EP นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ